โอ้โหโคตรแหลกอ่ะ ออกมาละ
โหลด map ใหม่ก็อย่างเงี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดิน
โหยังโหลดไม่เสร็จเลยชิบหายแล้วกู
เดินเขาไม่สน
ไอตีดีกูใส่เอฟเฟกต์เอา
โอ้โหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้ว
อ๋อ
อ้าวอะไรอ่ะ ฉันทำหน้าที่แม่ได้ไม่ค่อยดีใช่ไหมกูแปลถูกเปล่าวะไม่รู้
ใช่ใช่
บางวันนั้นฉันปล่อยให้ความรู้สึกครอบงำตัวฉัน
น่าจะใช่
เหมือน Hermit Neverland เลย
อะไรวะ เพื่อนบ้านของฉันก็พูดถึงฉันในทางที่ไม่ดีเป็นเรื่องปกติ วันหนึ่งฉันได้ทำสัญญากับปีศาจ และปีศาจ
ผีเสื้อนะ
นั้น
Want to be
ก็อะไรอะทำลายดวงเดี๋ยวไม่รู้อะ และฉันก็กลับเป็นปกติ อะไรฉันเป็นบางอย่างที่
ฉันจะกลับเป็นปกติ I would become a normal
แล้วก็บอกว่าฉัน
มันคงไม่เป็น jump scare ใช่ไหม
สุด คือแบบสุดท้ายเรื่องราวมันบานปลายหรือเปล่า คือเห็นผู้หญิงที่มันกอดตุ๊กตากับ
ตามมา
แม่มันปะ ไอ้ทามเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอก่อนอะไรอ่ะให้เผาวิญญาณ Butterfly Spirit ไอ้ทามยังไม่หลุดเลย
เออ ไม่เราเดินมาแล้ว
อ๋อทามหลุดไปแล้วเหรอ
โห
เนี่ยมันสวย
อุ้ยเดินไวมากเดินไวมาก chapter นี้
เนี่ย
รอเพื่อนเลยมี jump scare ไหม
ทามมึงอยู่ไหนอะ
เนี่ยมันสวยเว้ย
มี เจ้ามี
โอ้โห เชื่อว่าต้องมี jump scare เฮ้ยชิบหายแล้วเน็ต
ลิน ไหนลินน่ะ
เฮ้ยเพื่อนเราเจอหัวกะโหลกให้มันกดอ่ะให้กดอ่ะ
บินเดิน
กดเลยกดเลย เผื่อเป็นอะไร
อ๋อ
ก็
ไกด์ puzzle เหมือนไอ้นั่นเลยไอ้ตะขาบอ่ะ
จำไหม
รอเล่นปะเนี่ย
ไม่เหมือนไอ้ไมเคิลแจ็คสันอะ
ผมไม่เคยจะสั่นเดี๋ยวต้องแสดงว่าต้องเดิน
เฮ้ยผีผีผี ในเมืองมีผี
ไหน ไหน
โอเค ที่
ในเมืองมีผี
มันจะเป็นเสาให้กดหัวกะโหลกอ่ะนั่นแหละ
คือ ตะขาบใช่ไหมเหมือนตะขาบเลย
เออเหมือนตะขาบเอ้ย
ไกด์ไกด์ในเมืองมีผี
ผีมันเดินไปเดินมา
โอเคเป็นเหมือนเดิมเว้ยมึงจำไอ้นี่ได้ปะไอ้อะไรวะแมปที่มันเป็นแบบเป็นผีโผล่ที่ว่าเราเหมือนอยู่ในเขาวงกตอะแล้วก็จะเป็นแบบมีห้องให้แอบอะจำได้ไหม
โอ้โหอย่างเหี้ยอะไรอันนั้นน่ะ
ผีเดินโคตรไว
โอ้โห
มันต้องไปชิงคัมภีร์ปะเห็นไอ้ทามบอกว่ามันต้องดึงคัมภีร์ออกจากตัวนี้ด้วยอะ
ไวจริง
ลองดูใช่ใช่
เนี่ย โอ้ยมีคัมภีร์มีคัมภีร์
ใช่ใช่ใช่กูได้มาแล้วกูได้มาแล้วกูได้มาแล้ว
โอ้
ได้กูได้
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
Butterfly Spirit มาแล้ว
ทำรอก่อนทำรอก่อนทำรอก่อนเพื่อน
ได้มาแล้วกูได้มาแล้ว
รออะไรอ๋ออ๋ออยู่นี่เหรอ
เติมแล้วกูเห็นหมดแล้ว
ตีพวกเรา
โอเค
แล้ว
ต้องเข้าไปในบ้านเว้ยไปกดปุ่มที่เป็นหัวกะโหลกอะ
บ้านอยู่ไหน
แอบแอบแอบนี่ทำเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทำเจอแล้วเจอบ้านแล้วทำเข้ามาแอบก่อนทำเข้ามาแอบก่อน
โอเค
กูได้วิญญาณมาแล้วอันนึง
ไม่มันมีบางบ้านมั้ง
นี่ไงใช่ไหมหัวกะโหลก
แสดงแสดงว่าเราต้องเผาใช่ไหม
เราทำไปแล้วหนึ่งบ้าน
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ใช่ไหมที่ทำมาแสดงว่าตรงนี้ได้แล้วเว้ย
ตรงไหนดีนะ
ไอลินมึงนี่เนาะ ตอนนั้นมันทำไปแล้วเพื่อน
ไปทางเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านรี stamina รี stamina
เออรีก่อนรีก่อน
รีก่อนรีก่อนขอรีก่อน
ไม่พวกเรา
เออ
จะรอดได้จริงเหรอวะตี
ไอ้วะ
ผีมันเดินไวมากอะ
ผมว่าไอ้ยชามใจเย็น stamina ยังไม่รีกลับมาก่อน
เออไป เออเดี๋ยว ไป
โอเคพร้อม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 
ไหนอยู่ไหน มันต้องมีบ้านสักหลังอะ
ฮัลโหล
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ย
ไอไอตัว
เอ้ยไอ้ไกด์ไกด์
ผีเพิ่งผ่านไปนะผีเพิ่งผ่านไป
ผีผู้ไก่
เฮ้ย
ไกด์เข้ามา
อะไร
โอ้ย
ไกด์เข้ามาแอบ
ไก่
เอ้ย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 
ไก่
เข้ามาเข้ามาแอบ
อะไรอะไร
ไอตัวที่ฟาร์มเงินอะ สีดาวอะ สุ่มดีไหมสุ่มดีไหม
อ่ะฮะ ขอดูตู้ก่อน
มันมีไอตัวไอผู้หญิงผม
โอ้เออเออเออไม่ใช่ผู้หญิงพ่อคิรัวโหดอยู่โหดโหดโหดพอๆกราฟเลย
เฮ้ยโอ้โห
เอาไหม
เดินผ่านไปเมื่อกี้
สุ่ม สุ่ม
เอาเร็วเร็วเลย
เอา
มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่มันเดินผ่านไปตรงนั้นนะไกด์
มี silver มี silver เออเออเออเผื่อมันเป็นไอ้นั่นอีกอันไงเผื่อมันเป็นวิญญาณผีเสื้ออีกอันน่ะมันบอกว่าให้เราเผาวิญญาณผีเสื้อสองอันเว้ย
double เผา
เราต้องหา
สุ่มการันตีเลยนะไกด์
ผีแฝดสองตัวเหรอ
เออ
โอ้โห
เก็บเก็บโอ้ชิต
อืม
ตีอย่า
ต้องตามต้องตาม
มันเร็วมากเพื่อนทางข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยผีมันเร็วกว่าเราอีกว่ะ
อุ้ยเฮ้ยกูได้สองอันแล้วว่ะเย่อะ
เอาแย่แล้ว
โอ้ การตายก่อนซะงั้นอ่ะ
รักษาชีวิตไกด์
ไม่ใช่รักษากูตายก่อนเลยเว้ย คือมันต้องเดินถอยหลังแล้วกด E ค้างเลยเว้ย
อืมคือผีแม่งก็วิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วชิบหายเลยอะโอ้ยลินออกไปแล้วชิบหายแล้วเราก็
โอเค
ลุยสามเหมือนเดิม
ไอ้ลินเอ้ย
เราต้องดูก่อนไหมว่ามันให้เผาที่ไหนอ่ะ
แต่ตอนนี้กูวิ่งช่วยเนี่ย
ใช่กูวิ่งทั่วมากเว้ยตี
โอ้โห กูได้สปิริตมาแล้วกูโดนผีหลอกตาย
นั่นไงตัวเดียวกูเลย
จบแล้วเฮียตอนแรกกูนึกว่ามันจะเป็นเมืองให้เดินไปเรื่อยๆเปล่าหรอกไอ้สัตว์เป็นเมืองที่มีผีซะงั้น
โอ้โหเรียบร้อย
ตายเหรอ
ผีกำลังจะเดินผ่านกู
กูรอคนที่ตายอยู่ตรงจุดเกิดแล้วกัน
เออ เออเออ
เอ้ยกูเอ้ยเหมือนกูจะบักได้ว่ะบักเก็บวิญญาณฟรี
ซึ่งผีก็จะไม่ไปไหนฟรีด้วยเช่นกัน
จริงเหรอ
ไม่คือเวลาคือมึงล่อให้ผีเดินมาใกล้ๆแล้วมึงก็กดเข้าบ้านแล้วมึงก็เก็บวิญญาณไว้ได้ฟรีเลย
อ๋อ
คือให้ผีมาเดินผ่านหน้าบ้านมึงก่อนน่ะแล้วมึงก็พยายามเดินเข้าออกเข้าออกเข้าออกบ้านเรื่อยๆ
โอ้เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วตี
กว่ามึงจะได้วิญญาณน่ะนั่นแหละเทคนิค
โอเค
เฮ้ยมันฆ่าได้แล้วมันเปลี่ยน
ลองตี
pattern เลยว่ะมันเปลี่ยนการเดินเลยว่ะ
เอาตี
กดให้หลอดกลางเป็นสีเขียวอะ ตัวเขียวอยู่กู โอ้ได้สองแล้วได้สองสปิริตเลยได้สองสปิริตเลย
เขียวแล้วเขียวแล้ว
ได้สองสปิริตเลย
เสร็จแล้ว
เท่านี้ไอ้ตรงที่เผาก็น่าจะอันนั้นเลยเว้ย
น่าเปิดแล้วเหรอ
กูพยายามกูเท่านี้กูต้องหาไอ้นั่นและต้องหาไอ้ทางสีเขียวที่มึงพูดถึงแล้ว
แต่เหมือนกูจะตามทางได้อยู่
กูได้สองวิญญาณแล้วอะถ้าเกิดกูตายนี่
อุ้ยตายเกือบตายอุ้ยเกือบตายอุ้ย สัตว์ ไอ้เคียวไปไกลหน่อย จะออกไหมเนี่ยกู
คือมันเป็นทางสูงปะ
ไปเป็นทางสูง
เจแล้วเสียงมา
ถ้ามึงได้ยินเสียงเคียวโอ้ยเคียวอีเคียววิ่งไปแล้ว
เมื่อกี้มันเกือบฆ่ากูละ ทางสูงใช่ไหมตอนนี้กูอยู่แ
เฮ้ยตอนนี้มันเปิดเป็นสีเขียวแล้วตอนนี้เปิดเป็นสีเขียวแล้ว กูจะวิ่งเข้าไปนะ
ทบจะสูงที่สุดเลยอ่ะตี
โอ้ไม่ทันวิ่งกลับไม่ทันโอ้โหไอ้ เขียวแม่งวิ่งมาฆ่าก่อนนะโคตรแย่เลย
ตีตอนนี้กูแทบจะอยู่สูงมากเลยเว้ย
นะ
อะไรห้องอะไรแดงๆ แฟชั่นหัวกะโหลก
ใช่ถ้ามึงจะไปทางหัวกะโหลกนะมึงเดินลงไปเว้ยทางลงลงไปเลย
อ่ะ
ทางดิ่งลงอะลงไปแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนจุดสีเขียว
อ๋อทางสีเขียวนั่นไป
ใช่ใช่จุดสีเขียวนั่นแหละทางเห็นกูไหมกูตายแล้วเออสวย
อ้าว ผีอยู่กับใคร
ผีอยู่คู่กู
กูเดินไปเลยนะ
ไปเลย
ทางสีเขียวมีห้องไหมอ่ะมีห้องระหว่างทางไหม
ไม่มีไม่มี
โอ้โหเหี้ยไม่มีด้วยรีบเข้าเลย
ทามมาทามมาทำตามมา
ถ้ำสีเขียวมีสองทางอ่ะ
จริงเหรอ
เอ้า
เสียงอะไรวะ
เอ้า
ไปเปิดหาพ่อมึงเหรอไอ้ทาม
เอาขอโทษขอโทษ
เสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพวกมึง
ว่า
กูกำลังจะไปเผาวิญญาณ
สวย
ตรงไหน
มึงเดินเข้ามาตรงทางสีเขียวแล้วเข้าประตูอ่ะ
ตอนนี้พวกกู
มึงเข้าไปในถ้ำก่อนมันจะมีถ้ำสองอัน
กูรู้เว้ยแต่ตอนนี้พวกกูพยายามหาทางสีเขียวอยู่ซึ่งกูจำได้คร่าวๆว่าตรงนี้ไปทำ
นั่นไงที่เผาเจอแล้วแก
กูไม่มาอีกแล้ว
<laughs> ผีเหรอ
ไหนอะตี
ผีเหรอ
วิ่งตรงมาเลยมันวิ่งมาวิ่งไปแล้วทางวิ่งมาเลยวิ่งตรงมาแล้วก็ไปหาทางแอบทางที่แอบซะ
ได้
เราพยายามเปิดไฟไว้กูจะได้รู้มึงอยู่ไหน
พอจะชนะอ้าวเฮีย
ไป
โอ้โหพวกมึงตอนนี้กูกำลังติดอยู่ในเขาวงกต
เอ้า
รอยซึ่งพวกกูก็
เขาวงกตบันได
หามึงไม่ได้ด้วย
คือไม่คือตอนนี้กูเจอที่เผาแล้วเว้ยแต่กูไม่รู้จะไปยังไง ถ้าเกิดกูตกเท่ากับกูตายใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้น
ขอใช้ความดวงดีหาทางด้วยเถอะ
กูอยากมา
<laughs>
ใครมาทำอะไรวะ
นี่ไงเผากูเผาไอสัตว์โดนมึงตาย
โอ้โห
เผา เผา
เป็นไงตายไหม
ไม่รู้อะ
โอ้ไม่แล้วก็
เป็นไงบ้างอะ
ไม่เกิดที่อะไรขึ้นเลยว่างั้นเถอะ
มีประตูแฮะ
เข้าไปเลย สวย
เย้ตีโย
เขามันเก่งจริง
มา
เออผีโผล่มา
ในที่สุดก็ผ่านแล้วเย้ เต้น ตึงกระตึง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  วู้ เล่นมาชั่วโมง20
นานเลยนะ
ครับซีน จะแปลบางประโยคแล้วกันนะ
ไม่มีตัววงการเหรอมีปะตัวบนอะ
ใช่ใช่มีตัวบงการ มีตัวบงการด้วยกูรู้เนื้อเรื่องมาคร่าวๆอยู่
ตัวอะไรข้างบนอ่ะ
ถ้ามันพุ่งมาไม่เอานะ
ฉันไม่ได้ป่วย
I'm not sick.
ฉันไม่ใช่แม่ที่ไม่ดี
I'm not a bad mother.
อะไรเธอทำทุกอย่าง เธอเป็นคนทำทุกอย่างเธอเป็นคนบงการฉัน เธอเป็นคนทำให้ฉันเป็นแบบนี้
โอ้โหแม่งพุ่งกูว่าแล้วไอ้สัตว์
เย้จบแล้วสำหรับ The Mimic นะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขกับการที่พวกผมนั้นโดน jump scare กันอย่างน่าสงสาร <laughs> ขอให้ทุกคนสนุก
ใช่ เล่นตอนแรกเล่นกันมาหกคนนะครับสุดท้ายเหลืออยู่แค่สามคน
ครับ
ไง
สุดท้ายเหลืออยู่แค่3 คนครับก็ขอให้สนุกนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็
ใช่แล้ว
ขอบคุณทามเกมเมอร์ทีวีแล้วก็ทามทีวี49ด้วยที่เข้ามา reaction ด้วยแล้วก็อเล็กซานเดอร์กับตีนี่ยังไม่มี YouTube นะครับถ้าเกิดว่ามี
ฮิริชิมะ underscore เลไลออดครับไอจี
โอเค <laughs> IG
เย้
โอตี้สโนว์เดอะฟังอิเซีย
ก็ได้เดี๋ยวแปะ IG ไว้ให้
Jesus
ส่งลิงก์ IG มาให้กูเลยนะ
ได้เลยนะ
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับคลิปนี้จะออกวันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็
ปีหน้า เดือนหน้ายังดำ
ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะช่องฟอสเปกเตอร์จะมีคลิปใหม่ๆออกมาก็ ช้านั่นแหละแล้วแต่คนลง
ว้าว
ก็
ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเดี๋ยวเอาโทรมันยาว
เออ
เหนื่อยจริงรอบนี้อัดมาทั้งหมด1 ชั่วโมง
เมื่อกี้กูแกล้งข
2 เอ้ย1ชั่วโมง23นาทีนะครับ
จี้เลย
<laughs> กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเหนื่อยจริง
ระเบิด
ขอไปนอนละ
ำห้ามนอนห้ามนอน
ครับติดติด
ก็ ฟังเพลงเอาโทรไปแล้วกัน เอาดีดไม่ติดไอ้
ไม่ต้องดีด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 ก็ได้ไม่ต้องดีดไม่ต้องดีด
กูดีดนิ้วไม่ติดเอาแม่งเอ้ยช่างแม่ง
จี้
ติดแล้ว
ว้าว
ตื่นเต้น